สวัสดีจ้าทุกคน ฮัลโหล my YouTube friend สวัสดี ช่วงเย็นสี่โมงเย็นทุกคน โอ้โห อากาศร้อนมากเลยนะคะ พอดีวันนี้ไปส่งคุณลุงอูเวอร์ไปดูฟุตบอลนะทุกคน วันนี้เขามีคอนเสิร์ตมีอะไรด้วยนะคะ หลังจากดูฟุตบอลเนาะคุณลุงก็ชวนไปด้วยนะ แต่ว่าเจ็บหัวเข่านะ ก็เลยไม่ไปด้วยนะคะทุกคนไปส่งแล้วก็แวะตลาดทุกคนไปดู ได้อะไรมากินทุกคน <laughs> ไปตลาดก็ไปได้ของอร่อย นี่ทุกคน ได้ข้าวเหนียวจ้ะ แล้วก็มีไส้กรอกย่างนะจ๊ะได้ชิมไปแล้วนิดนึง นี่ทุกคนไส้กรอก อร่อยมากชิมไปแล้วนิดนึง ได้ข้าวเหนียวมาสิบบาทนะ นี่ทุกคนได้นี่มาด้วย พี่น้องจ๋าทุเรียนทุเรียนเอ้ยทุเรียน เห็นไหมคะทุกคน โอ้ยทุกคนเอ้ยเข่าเจ็บนะคะ มองไม่ค่อยชัดเลยทุกคนเห็นไหมทุเรียนลูกนี้สองร้อยยี่สิบบาท พี่น้องสองร้อยยี่สิบบาท มาดูปริมาณ โอ้โห คุ้มมากเลยลูกนิดเดียวนะจ๊ะ แต่ว่าได้แบบ นี่ทุกคนดูสิ นี่ได้เยอะมาก สามพูสี่พูห้าพูพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าดูทุกคนได้เยอะจริงๆนะจ๊ะนี่ ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ ได้เยอะมากเลยเห็นไหมมาแกะชิมด้วยกันเลยนะจ๊ะนี่ กินก่อนที่คุณลุงจะกลับมาแล้วคุณลุง ก็จะบ่นเราว่ามันเหม็นนะทุกคน <laughs> มาจ้าโอ้ยไม่ได้ทำคลิปยาวๆนานแล้วมากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อจะก็ยุ่งวุ่นวายอะไรล่ะพี่น้องเอ้ยไม่ได้ทำคลิปเลย จะกินทุเรียนกับข้าวเหนียวด้วยทุกคนมา มาจ้ามาจ้าอืมทุเรียนลูกเล็กนะทุกคนสองร้อยยี่สิบบาทกำลังกินเลยอืมอืมอืมกินกับข้าวเหนียวพี่น้องจ๋าอืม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 ลูกชายอืมกินไม่ได้ครับอร่อยอืมพอกินได้ไม่ถึงกับอร่อยมากอืม นานนมเนเลยจ้ะไม่ได้กินทุเรียนพี่น้องเอ้ย น้องจาน อืม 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 มันออกมันๆนะทุกคนหวานนิดๆ อืมอืม ลูกชายสองลูกนั่งอยู่ข้างๆพี่น้อง เขามารอชิมไก่ด้วย อืม อืม ภูเล็ก สองภูไปแล้วพี่น้องจ๋า หมอนทองโลละร้อยห้าสิบนะจ๊ะตอนนี้ อืม อันนี้ ภูนั้นสุกมาก มาทุกคน อืม อืม ผู้ชายทำจมูก อืม ทุกคนดูนะไม้ดูดมือ ทุกคนดูลูกชายเด้อ อืม อืม อืมอืม <laughs> อีกลูกนึงอยู่ฝั่งนี้ทุกคน อืม อีกลูกนึงอยู่ฝั่งนี้อ่ะไหนลูกชายอยู่ไหน ไหน เนี่ย เห็นไหมเห็นลูกชายไหมลูกชายอยู่ไหนครับ ลูกชายแม่อยู่ไหนครับอ่ะไหนล่ะไหนล่ะอ่ะเร็ว เห็นแต่หู พี่น้อง อยู่กับแมวมีความสุขดีทุกคนเอ้ย กินไปคุยกันไปเนาะจ้ะเนาะ กินกินข้าวเมามอยจ้ะ คุณลุง เหลืออีกเก้าวันจ้ะ ก็จะเดินทาง กลับเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ มานี่ยังไม่ได้ไปไหนคุณลุงไม่ไปไหนเลยจะอยู่แต่บ้านทุกคน อืม อยู่บ้านแล้วเย็น ก็ไปดื่มกับเพื่อนบ้างแล้วแกก็ไปดูฟุตบอลนะแค่นั้นเองจ้ะ ไปทะเลวันหนึ่งไปซื้อของจะผ่านทะเลเฉยๆจ้ะแกบอกโอ้โห แกไม่เอาแล้วแกบอก ทะเลมันดูมีแต่ควันมืดๆอะจ้ะแกก็ไม่ชอบ อืม อืม ทุกคนดู อร่อยมาก อืม กินกับข้าวเหนียวทุกคนพูนี่ อืม อืม นี่นี่ทะเลาะกันแล้ว อืมเราไม่มีไก่นะ เลือกให้แป๊บนึง อืม ทุกคนเอ้ย ต้องกินให้หมดแต่เดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวคุณลุงมาบ่น อืมทุกคน ภูนี่หวานอืม กินกับข้าวเหนียว ภูนี่หวานมาก อืม พี่น้องดู มาเด้อจ้ะ จิ้มจิ้มข้าวเหนียวอืม <laughs> อืม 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 มาแม่ลูก เดี๋ยวแป๊บนึง อืม อืม อร่อยมืดเลย สี่โมงยัง ร้อนมากทุกคนกินข้าวเหนียวทุกคน อืม อืม อร่อย อืม ทุกคน เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นจ้ะผัก เราไม่ต้องหาจานกินง่ายๆเก็บทิ้งเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม ฮะ อืม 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 ทุกคน ห้าภู หายไปในพริบตา เรียบร้อยแล้ว โอเค มาดูลูกชายรอกินไก่พี่น้อง ดูลูกชายรอกินไก่เด้อ ไหนลูกชายมามิ มันคน นะนอนรอกินไก่เห็นไหมชิคะ โอ้ <laughs> ชิโร่ <laughs> เห็นไหมทุกคน โอเคจ้า ทุกคนเดี๋ยวขอตัว นี่ทุกคนแกะไก่ ให้แมวนะจ๊ะเนาะแล้วเราก็จะกินนี่จ้ะไส้กรอกนี่ทุกคนอร่อยมาก อืมอืม อืม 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 อืมไก่ของลูกชาย เรียบร้อยหนึ่งไม้ อืม ทุกคนเรียบร้อย อือฮึ โอ้ยพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวกับไส้กรอกเข้ากันแซ่บแซ่บพี่น้อง ไม้ละยี่สิบบาทเนาะ อยู่ตลาด พระนาสินจ้ะนี่ อืม ไส้กรอกเนื้อแบบแน่นๆ อืมทุกคน อืมอร่อย แบบไม่มีไม่มีมันเลยจ้ะอร่อยมาก อืม พริก ขิง ก่อน เปิดมือแล้วจ้ะ แซ่บจ้ะทุกคนมันแซ่บ อืม อืม เรียบร้อย ลูกชาย หายที่สองลูกชาย อืม อืม ลูกชายก็ชอบกินไก่ย่างมากเลยสองหนุ่ม ชิโร่กับไทเกอร์ทุกคน อยู่กับแมวนี่แหละทุกคนเอ้ยมีความสุข อยู่กับลูก ลูกโดด อืม อร่อย ทุกคน กินเร็วมากแล้วอิ่มแล้วทุกคน เผ็ดด้วย โอเคจ้ะ ทุกคนลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย เจ้าจ้า Auf Wiedersehen Tschüss.